谢谢。
恭喜！
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะไปรับรางวัลวรรณกรรมนะครับผมที่สถานีรถไฟซานเจียนะครับ ก็จะมี พิธีมอบรางวัลวรรณกรรมนะครับ ก็ปีนี้พิเศษมากๆก็คือผมเป็นคนไทยคนเดียวที่เป็นหนึ่งในผู้ที่ชนะการแข่งขันครับผมแต่ ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นรางวัลชนะเลิศนะครับ ก็ แค่ได้หนึ่งในรางวัลนะครับผมก็รู้สึกจะเป็น Teen Choice นะฮะก็โอเคละก็ภูมิใจละนะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวถ้าไปถึงที่นู่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ 10โมง16 นาทีนะครับผมงานจริงๆมีประมาณสัก บ่าย 2นะครับบ่ายโมงครึ่งเนี่ยเราต้องเช็คอินในงานละนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศอีกที วันนี้ขับรถไปนะครับ โอเค เจอกัน ฮัลโหล ฟงไทต้าแล้วป่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ซานเจีย
ซานเจียนะครับผม แล้วก็มาถึงละ จอดรถไว้ ข้างถนนนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟซานเจียนะครับ ข้างหน้าเห็นไหมเห็นไหมอยู่ตรงนี้นะฮะ เราก็ยังไม่เห็นเลยว่า งานนั้นจัดแบบไหนนะครับ
啊，อะไร
อะไรวะ
อะไรวะ没有什么啊，这里没有什么。
กำลังเดินนะครับตอนนี้
เอ๊ะ
รู้สึกว่างานของเราจะอยู่บริเวณนี้นะฮะ
12:09，我想先吃东西。
บ่ะชื่อสมอ
哎，还有面疙瘩，
แฟมาลี
面疙瘩有两
งานเราจัดอยู่ข้างบนนี้นะครับ เป็นบริเวณของสถานีรถไฟนะฮะ ตอนนี้ 12:45 นาทีนะฮะ รู้สึกว่าเรามาเร็วไปนิดนึง เพราะว่าเขาให้มาลงทะเบียนภายในบ่ายโมง45 นาทีนะครับ ก็บรรยากาศงานก็ยังไม่มีใครนะ เดี๋ยวเราข้ามถนนไปนั่งในงานกันดีกว่า ไปเก็บภาพบรรยากาศข้างในงานดูครับ และนี่ก็คือ รายชื่อของ ผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมดและผู้ติดตามนะครับ
And was Siswa.
觉得文学奖跟拍影片一样，它都是一面镜子，就是我们可以看到别人，也可以看到我们自己。
作品里面让我看，
应该有一个更公平的一个或者更合理的工作环境，
让在台湾这个环境里面，他们的作品就可以因此被看见。我觉得这是非常可贵的一个点。
Tanawa from Thailand. Let's watch the video.
สวัสดีครับ ผมชื่อปาร์คธนวัฒน์นะครับ
I will give your video
ผมมาจากประเทศไทยครับแล้วก็มาทำงานที่ไต้หวันได้
after
7 ปีแล้วครับมาอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งในเขตเถาหยวนครับ
Wait here, please.
ผมและชาตรีได้เดินทางกลับบ้านด้วยตั๋วใบเดียวกัน และหน้าที่ของผมก็ได้สิ้นสุดลง เมื่อผมได้ส่งมอบอัฐิของชาตรีคืนสู่อ้อมแขนของครอบครัวของเขา และเหลือเพียงผมเท่านั้นที่ยังคงอยู่ที่นี่เพื่อสู้ต่อ
ในบทความนี้ครับที่ผมเขียนออกมาครับ ก็จะเป็นบทความที่อยากจะให้ทุกคนอยากจะนำเสนอเรื่องราวที่ให้ทุกคนรู้ถึงชีวิตของแรงงานไทยในไต้หวันครับ ก็รางวัลนี้ครับเป็นเรื่องราวของที่เกิดขึ้นจริงกับเพื่อนของผมครับ ผมเขียนบทความนี้ออกมาครับ เพื่ออยากจะตีแผ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับกับตัวผมเอง แล้วก็การได้สูญเสียคนที่เราคิดว่าเราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะครับเป็นเพื่อนที่รักเป็นพี่เป็นน้อง คือคนที่ต่อสู้ด้วยกันมากลับต้องมาสูญเสียเขาไปจากเรื่องที่สิ่งยั่วยุต่างๆที่เกิดขึ้นที่ไต้หวันครับก็อยากจะตีแผ่ในเรื่องราวนี้ให้ทุกคนที่มาอยู่ที่ไต้หวันนะครับ ได้ตระหนักรู้แล้วก็เฝ้าระวัง หวังถ้าเกิดว่าเขายังเฝ้าดูเราอยู่ยังรับรู้ถึงเราอยู่เงี้ยครับ เราก็อยากจะให้เขาภูมิใจและดีใจกับทีมของเรา เพราะว่าผมกับเพื่อนก็คือเป็นทีมเดียวกันมาตลอดครับ ก็อยากให้เขารับรู้ว่าเรื่องราวของเขาจะถูกตีแผ่แล้วก็ทุกคนจะได้รับรู้แล้วก็คิดถึงเขาไปด้วยกัน
有请颁奖人。
这个非常，他长得非常帅，对，我们非常谢谢各位，谢谢各位。
We would like to request Tanawa to come up on stage and receive the award.
Congratulations.
谢谢。
恭喜！
Let me see this. <laughs> Good afternoon, everyone. I am deeply humbled to be standing here, receiving this prestigious literature award.
Good afternoon.
I would like to extend my heartfelt thanks to everyone. This incredible honor. Thank you. Thank you. 谢谢。
谢谢，谢谢颁奖人，也恭喜得奖者。
Yeah，然后当然我说真的非常感谢我们 Taiwan Literature Awards for Migrants，他真的很开心有收到这个 award。
第三位，
Yes.
第三位得奖的是一位越南朋友。
接受。我这我可以，那时候我受不了。
โอเคครับ เสร็จสิ้นแล้วสำหรับภารกิจในวันนี้นะครับ แล้วก็กลับบ้านได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย